ทองกับคริปโตจะกลับมาขึ้นอีกทีหนึ่งช่วงประมาณสิงหาตุลาพฤศจิกาธันวา แต่เดือนที่หนูไม่ได้พูดก็คือทรงๆสุดๆกันไป
สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 นะครับ จากที่เรา เห็นการสัมภาษณ์ของคุณหมอปลายนะครับ บอกว่า สิงหา เป็นต้นไปถึงธันวาคม ปีนี้ก็จะเป็นการกลับมาของคริปโต เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ 3 จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับ ก็จะได้รับชมสูงภาพสูงสุด ความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วยนะแล้วก็ทองคำนะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้น วันนี้เราก็มาดูสัญญาณนะครับ การกลับตัวขึ้นมา วันนี้เป็นวันที่ 7 นะครับ แล้วหลังวันที่ 7 ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อยๆ ดีกลับขึ้นมาครับ ดวงดาวนะครับของวันที่ 7 นะครับ ก็จากคริปโตสายมูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ดูที่ลูน่านะครับลูน่าก็ ยังคงทรงๆตัว เพราะว่าวันนี้วันที่ 7เหรียญต่างๆ ก็ยังคง คล้ายๆ แค่กำลังจะกลับฟื้นคืนมานะครับ ก็รอรับสิ่งที่คุณหมอปลายพลายกระซิบได้ เอ่ยเอาไว้นะครับว่าวัน ประมาณสิงหาคมทุกเหรียญของคริปโตจะมีการ ดีดกลับคืนมา พร้อมกับราคาทองนะครับ ซึ่ง เราก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับ สิงหาเป็นต้นไปถึงธันวานะครับ ประเด็นวันนี้เราก็จะมาดูค่าต่างๆของคริปโตกันนะครับ ก่อนวันที่หลังจากวันที่ 8 ก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาลูน่าก็ยังคงทรงๆตัวอยู่ที่ 0.0040 นะครับ ก็ลบอยู่ 0.001 นะครับ เราก็จะ คงจะดูอะไรไม่ได้มากนะครับ เนื่องจากว่าเขา sideway นะครับ ก็ยังคงยืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ก็ยังคงมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปที่ 0.60 นะครับ สำหรับตัว Luna Classic นะครับ BTC ครับ ก็หลังจากที่ดีดตัวกลับขึ้นมายืนเหนือ กึ่งกลาง Bollinger Band ทีนี้ก็บีบตัวเข้ามา ก็เป็นการควบอัดแน่นของ ทั้ง Bollinger Band นะครับ ทั้ง 3 เส้นนะครับ บีบเข้ามาทีนี้ก็จะเห็นเด่นชัดว่าทีนี้เขาก็จะสะบัดตัวก็ดีดตัวเองขึ้นไป ในราคาที่สูงกว่าเดิมนะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นไปที่ 8 แสน 9 แสน แล้วก็ล้าน แล้วก็ไปที่2ล้าน6 2ล้าน9นะครับ เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้ว่า หลังจากที่เขามีทิศทางการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ไอตัวสูงสุดเขาจะไปที่กี่บาทนะครับ ก็ไปดูที่ time frame week นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นการกลับตัวขึ้นไปได้นะครับ เราก็หวังเช่นนั้นนะครับ เราก็ไปดูที่สูงสุดที่เขาจะขึ้นไปได้ก็คือตัวดูด้านบนของตัว linear regression ด้านบน ตอนนี้ก็อยู่ที่ 260,000นะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะไปที่ราคาสูงสุดที่ 260,000นะครับของ time frame week นะครับ กลับไปดู time frame day ปกตินะครับ ค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปที่ 700,000 ไป 800,000นะครับ สูงสุดนะครับ แล้วก็ MACD ก็ค่อยๆขยับขึ้นไปด้านบนนะครับ ฉะนั้นก็สบายใจกันได้นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ หลังจากที่เห็นสัญญาณชัดเจนว่า ราคาบิตคอยนั้นยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เรียบร้อย แล้วก็ค่อยๆไปที่ด้านบนสุดของตัว Linear Regression นะครับ ทีนี้จากตรงนี้ไปเขาก็จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างไปเรื่อยๆนะครับเพื่อสร้างเส้นแนวเทรดของตัว Linear Regression ให้กลับด้านขึ้นไป sideway up นะครับ เราก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ จังหวะนี้ก็คือเขาจะค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้างเรื่อยๆนะครับ ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ไปเรื่อยๆ เพื่อ กลับด้านของตัว Linear Regression ขึ้นไปนะครับ สำหรับ เครื่องมือที่ลุงใช้อยู่นี้ก็จะมีแค่ มี Bollinger Band นะครับ แล้วก็มี Linear Regression นะครับ แล้วก็มี MACD นะครับ ซึ่งให้เห็นว่าจังหวะของ การเคลื่อน การทำงานของเครื่องมือนั้นยังคงเป็น Sideway up นะครับ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูที่ตรงเครื่องมือที่ลุงใช้กันนะครับ ที่ลุงใช้ประจำก็จะมี Bollinger Band นะครับอันแรกแล้วก็มี Linear Regression ครับที่ท่านเห็นนะครับ จริงก็จะมีตัว Moving Average เส้น 200 วันนะครับ ซึ่งลุงยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็มี MACD นะครับ มี MACD ตัวนี้บอกว่าเป็น Moving Average Convergence Divergence นะครับ แล้วลงมาก็จะเป็น Parabolic SAR นะครับ แล้วก็ RSI นะครับ แล้วก็ Volume นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้มีหลายตัวที่ลุงยังไม่ได้ใช้ให้เห็นนะครับ แต่ประเด็นพวกนี้จะเป็นตัวสำคัญที่มุมบอกว่ามัน มีการกลับตัวมีการขึ้นลงยังไงนะครับ ซึ่ง ของฟรีคือตอนนี้ที่ลุงใช้ของฟรีของเกี่ยวกับ Trading View นี่มันก็ใช้ได้แค่ อย่างที่เห็นก็คือมี 3 ตัวนะครับ ที่เห็นชัดๆนะครับ ลุงก็ใช้แค่ 3 ตัวนี้ ในการพยากรณ์หรือการคาดเดานะครับ ราคาแล้วก็ทิศทางของราคา ก็สำคัญก็คือกรอบ linear regression ก็คือกรอบสีเขียวสีแดงนี่นะครับ ถ้าเกิดใครจะให้มันเป็นสีแบบนี้ก็ต้องปรับแต่งหน่อยนะครับ หลังจากที่คือใช้มันออกมาก็ต้องไปปรับสีปรับอะไรให้มันเหมือนของลุงใช้นะครับ ลุงก็ขั้น advance นิดหน่อยครับปรับสีปรับอะไรให้มันเข้าดู สีสันให้มันดูไปตามที่ลุงต้องการนะครับ เราจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าการขึ้นลงของราคาเนี่ยมันจะอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ ดูตัวนี้นะครับ เมื่อมันลงต่ำสุด มันก็มีสัญญาณการกลับขึ้นมาที่สูงสุดนะครับ เมื่อมันอยู่สูงสุดในกรอบ linear regression มันก็ลงต่ำสุดต่ำสุดในกรอบ linear regression แล้วก็เมื่อมันต่ำสุดปุ๊บ มันก็มาที่จะสูงสุดของ linear regression การขึ้นลงของพวกมันแบบนี้ก็บ่งบอกว่า บ่งบอกอะไรครับ ก็บ่งบอกว่าเขายังอยู่ในกรอบ linear regression กรอบพวกนี้ sideway down นะครับ คือ หักหัวลงนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้มานะครับหักหัวลงตั้งแต่ตรงนี้มา หมายความว่าเราก็ สามารถทำนายได้ว่าราคามันก็จะอยู่ในกรอบ ก็จะขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงอยู่ในกรอบนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเปลี่ยนจังหวะของกรอบ linear regression ก็คือถ้ามัน sideway ออกมาด้านข้าง มันก็จะเปลี่ยนแนวของกรอบ linear regression อย่างตัวนี้นะครับ อะไรที่มัน sideway ออกมา มันก็จะเปลี่ยนกรอบ linear regression ให้ไปเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้คือมัน sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นราคาก็อยู่ในกรอบ sideway down จนกว่ามันจะ sideway ไปทางด้านข้างนานๆ แล้วก็จะเปลี่ยนแนวของ linear regression ให้ไปด้านบนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงก็มาแนะนำวิธีการว่า ถ้าเกิดมันเปลี่ยน linear regression ให้ sideway up ครับราคามันก็จะขึ้นไป ทางฝั่งบวก ราคาก็จะค่อยๆ บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะไป 800,000 ไป 900,000 นี่ก็คือวิธีการที่ดูแนวโน้ม เอาง่ายๆที่ ลุงพอจะจับใจความได้ประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องที่มัน จะมาพูดมั่วๆ เพราะว่า ลุงก็จับใจความจากจังหวะที่มันเดินทางของราคามานะครับ พูดตามนั้นนะครับ ส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงก็ พิจารณาเองนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ ลุงก็เคารพในความคิดของทุกคนนะครับ เราก็ ในความคิดของทุกคน เพราะฉะนั้น ก็แล้วแต่ท่านจะคิดว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนลุงก็คิดอย่างที่บอกไปนะครับว่า มันคงจะค่อยๆกลับมานะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับ ถ้ามันจะมีการกลับมามันต้องไปทางด้านข้างเยอะๆไปยาวๆนะครับ ก็น่าอีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็คือ เดือนสิงหานะครับ หลายๆตัวก็รอเดือนสิงหากันทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ราคา IOST นี่กลับมาที่ 0.50 นะครับ ถือว่ากลับมาได้สวยนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ 0.50 นะครับ ถือว่าเลยกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ส่งสัญญาณเป็นคล้ายๆโดจิที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าในวันถัดไปก็จะมีราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับก็วันนี้วันที่ 7 อย่างที่บอกไว้ว่าวันที่ 7 เขาจะมีแนวโน้มใดขอให้ดูชัดเจนในวันที่ 7 นะครับ 7 กรกฎาคมหลังจาก 7 กรกฎาคมราคาก็จะค่อยๆ เป็นบวกนะครับ ไปนะครับ ก็เพราะว่าจังหวะของทิศทางการเคลื่อนย้ายของดวงดาวนะครับ ดาวเสาร์ไปที่ตรงนั้น ดาวนั้นไปที่ตรงนี้เกิด สีเกิดเดชอย่างงู้นอย่างนี้ลุงก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าลุงก็ จะใช้ความสอดรู้สอดเห็นนะครับ ก็ไป ดูมานะครับตัวนี้ก็ราคาก็โดดลงมาที่ 0.49 นะครับภาวนาให้มันขึ้นไปที่ 0.50 นะครับ แล้วราคามันก็จะค่อยๆกลับขึ้นไป ที่เป้าหมายเดิมนะครับ ตัวนี้ IOST ลุงก็ยังคงติดอยู่ที่1บาท5สตางค์นะครับ ก็ขอให้มันไปที่ตรงนั้นนะครับ ทุกคนครับ ลุงก็พูดตรงๆนะครับ ลุงก็เป็นชาวดอยนะครับ ส่วนท่านจะเชื่อหรือยังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่เชื่อลุงมากก็แล้วกันนะครับ บางทีลุงก็ผิดพลาดไปเยอะนะครับ ทีนี้มาดูตัว SIX นะครับ SIX ก็ราคายังคงบวกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 2.78 นะครับ ราคาก็ค่อยๆใกล้ ตัว linear regression ด้านบนไปนะครับ ก็อย่างที่ลุงบอกมาครับก็คือพอมันเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression กรอบสีเขียวสีแดงใหญ่ๆนี่มันก็จะต่ำสุด เราก็จะขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด มันก็อยู่อย่างนี้อยู่ในกรอบนะครับ จนกระทั่ง มันสามารถที่จะ sideway มาด้านข้างออกหลุดนอกกรอบมา แล้วค่อยๆเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้เป็น sideway up เมื่อนั้นนะครับราคาก็จะบวกกลับขึ้นมานะครับ เราก็ เอาใจช่วยกันนะครับ ให้เขาเป็น แนวบวกนะครับเหรียญนี้ก็ Alpha Finance นะครับ ก็ราคาก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ทุกๆเหรียญสัญญาณบอกว่ามันจะค่อยๆกลับมานะครับ ก็เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเขามีสัญญาณราคานั้นเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ก็ไปทาง sideway up โดยเฉพาะตัวนี้นะเห็นไหม ตัวนี้นะ ราคาขึ้นมา 42,000 แล้วนะครับ ถือว่าขึ้นมาแรงทีเดียวนะครับสำหรับ Ethereum นะครับ ราคาก็ พุ่งกลับขึ้นมานะครับ เพราะนั้นทุกคนก็เย็นใจได้นะครับ ว่าตอนนี้ก็คือราคาเขาเริ่ม มายืนอยู่ด้านเหนือด้านนี้แล้วนะฮะทีนี้ ประเด็นถัดมาคือเขาต้อง sideway ไปทางด้านข้างเรื่อยๆนะครับ เพื่อกลับแกนของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ทีนี้เราก็รอดูครับว่าถ้ามัน sideway มาด้านข้าง มันจะใช้เวลาอีกประมาณกี่วันนะครับ ก็คาดว่าน่าจะประมาณสัก จากตอนนี้ต้นเดือนวันที่7นะครับก็ จะ sideway ด้านข้างนี้ไปถึงปลายเดือนก็คืออีก 3 อาทิตย์นะครับ ก็ราคาก็ขอให้ sideway ไปด้านข้างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ราคาก็ MACD ก็ค่อยๆ ติดเส้น Signal เข้าไป เมื่อมาชนเส้น Signal เมื่อไหร่ ราคาก็จะพุ่งกระฉูดขึ้นไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ช้อนอย่างดี ถือว่าเป็น คืออยากจะมีทุนมาช้อนอย่างเดียวนะครับ ลุงก็กะว่าจะเอาทุนมาเข้าช้อน ก็ช่วงนี้ก็กำลังหาทุนอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ช้อนมากช้อนไม้ลุงก็มีครั้งละ 200 บาท นะครับ จากความสามารถขอเข้ามานะครับ ได้แค่ครั้งละ 200 200 นะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะฮะกาล่าก็เช่นเดียวกันนะครับ ทุกเหรียญจะเป็นลักษณะของการขึ้นหมดนะครับ ไม่ว่าเหรียญใดต่างๆนี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการขึ้นทั้งหมดก็เลยจะมีการบวกทั้งหมดนะครับ สรุปภาพใหญ่ๆแล้วกันก็จะเป็นการ บวกขึ้นไปนะครับ หลายๆตัวก็กลับคืนมาที่ราคาที่เหมาะสมนะครับ อย่าง Dogecoin ก็ขึ้นไป 2.4 นะครับ แล้วก็ Bitkub Coin ก็ บวกขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ก็ยังถือว่ามีจังหวะขาขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสจะดีดกลับขึ้นไป ยกเว้นตัวนี้นะ IMX นะครับ ก็ลงมาอยู่นะครับ ก็ ถัวเฉลี่ยแล้วเขาก็จะราคาก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว JFIN ก็ลงมาเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นมานะครับ เดิมทีนั้นเขาอยู่ที่ 24 บาทนะครับสำหรับ JFIN ตอนนี้ก็ตกลงมาเหลือ 23 บาท แต่ก็ยังคงบวกกลับคืนมาได้อยู่นะครับ เช่นเดียวกับ POY IPW นะครับ ก็ราคาก็ เมื่อวานก็ร่วงไปหนักนะครับ วันนี้ก็บวกกลับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ราคาต่างๆก็คงยังคงบวกนะครับซิลิก้า ก็ยังบวกขึ้นไปนะครับ อย่างที่เมื่อวานที่ลุง บอกให้ดูนะครับว่า มันอยู่ที่ 1.3 ลุงก็คาดว่ามันจะมาที่ 1.4 นะครับสำหรับตัวซิลิก้านะครับ แล้วก็ตัวซินธิติกนะครับ ก็ใกล้ๆ 100 บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาดูปิดท้ายที่ USD นะครับ Forex ของเรานะครับ เห็นว่ามันขึ้นไป ที่ 36 จะไปที่ 37 บาทอยู่แล้วนะครับ ลุงก็ตอนแรกลุงก็คาดว่ามันจะไปที่แค่ 36 บาทเองนะครับ แต่วันนี้มันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันกำลังพุ่งขึ้นไปที่ 37 บาท เราก็รอดูต่อไปแล้วกันนะครับ อย่าให้เงินไทยเราอ่อนค่าขนาดนั้นเลยนะ อย่างมากก็เอาแค่ 36.8.5.9 ก็ได้นะครับ ไม่ต้องถึง 37 บาท แต่อย่างนี้ก็คือประเด็นมันก็จะค่อยๆไปที่ 37 บาท ประเด็นก็คือว่ามันพุ่งเกิน linear regression ขึ้นไปที่สูงสุดแล้วนะครับ นี้ก็เป็นจังหวะที่มันขาขึ้นสุดๆแล้วนะครับ ทุกคน ก็ ขอให้มันค่อยๆ sideway down ลงมานะ มันจะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ sideway ลงมาที่ 35 บาท ก่อนที่มันจะดีขึ้นไปที่ 37 บาทนะครับ จังหวะเหรียญก็เป็นจังหวะที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มันขึ้นมาสูงสุดเสร็จมันจะ sideway ออกด้านข้างลงมาที่ 35 บาท ก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปที่ 37 บาท ยังไงเราก็จะได้เห็น 37 บาทนะครับสำหรับ ค่าเงินบาทของเรานะครับที่อ่อนค่าอย่างรุนแรงนะครับในรอบ 16 ปีนะครับ 16 ปีเลยนะครับ ขึ้นมาถึง 36 บาทนี่เดิมทีนี้ราคาก่อนหน้ามันยังไม่ ทิ้งช่วงไว้ตั้ง 16 ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ สำหรับท่านนักช้อนและมีทุนเหลือเฟือก็ น่าจะทำกำไรได้มากมายมโหฬารนะครับ ก็อย่าลืมเก็บเงินเก็บทองเอาไว้เยอะๆนะครับ ยิ่งมีเงินสดได้อยู่ในมือได้เยอะๆท่านยิ่งดีนะครับ ถือว่า นับจากนี้ไปอย่างที่คุณ หมอปลายนะครับพายกระซิบได้บอกว่า เศรษฐกิจการล้ม ของธุรกิจต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ แล้วก็ถือเงินสดให้เยอะนะครับ อะไรที่หาเงินได้เราก็ควรจะหาเอาไว้นะครับ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนพิจารณาดูครับ สิ่งไหนที่ควร จะเชื่อสิ่งไหนที่มันไม่ดีท่านก็ไม่เชื่อกันแล้วกันนะครับ จากปากคำของลุง Channel ลุงเทรดคริปโตนี้นะครับ ขอให้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วมาพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ